แกงไก่กับมะเขือนะครับ นู้น เจียวไข่ นะครับ นี่ใส่ผงนัวครับใส่น้อยแซ่บน้อยใส่หลายแซ่บหลาย มะเขือพร้อมยัง อ่า แกงไก่ใส่มะเขือ นิดนิดหน่อยหน่อยนี่ เราเน้นไก่เราไม่เน้นมะเขือนะครับ หมดยัง มะเขือหมดยังอ่าเรียบร้อย ใส่มะเขือ กลุ่มนะครับ ด้วย นี่ครับ
เครื่องปรุงพอยัง
พอแล้วพอแล้วเอาไว้ตำพริกที่เหลือ เดี๋ยวเราจะมีเมนูตำพริกมะสัง เมนูตำพริกมะสังต่อนะครับ
ไม่นัว
ขาดไม่ได้ก็คือผงนัวครับ ผงนัวผงนัว อ้าวโอเค น่ากินมากครับดูครับ แต่ทางนู้นก็ ทอดไข่ครับ เดี๋ยว เนี่ยนะโอ้ไม่ต้องไม่ต้องน้ำน้ำไม่ต้องเยอะ เดี๋ยวมันออก ใจเย็นนะครับกำลังจะสุกครับ แกงกำลังจะสุกนะครับ แกงไก่ใส่มะเขือ ตามด้วย ทอดไข่ครับ น่ากินมากดูครับ ดูครับ นี่โอเค เติมน้ำปลานิดนึง